สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story ค่ะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศ ทั้งในแล้วก็นอกสนามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจค่ะ เราไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ และในวันนี้ Sportbar Story ขอเอาใจสาวกเดอะค็อปละค่ะ ด้วยการพาไปดูผลงานของลิเวอร์พูลตั้งแต่เปิดฤดูกาล 2023-2024 ที่ดูแล้วโอ้โหจะลงตัวและสดใสจนหลายคนมองไปถึงขั้นว่าฤดูกาลนี้มีสิทธิ์ไปถึงแชมป์ได้แบบสบายๆแล้วค่ะทำไมถึงลงตัวขนาดนี้นะคะ วันนี้ไปดูกันว่าหงแดงมีดีอะไร ติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ ชั่วโมงนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าหงแดงฟอร์มแรงเวอร์วังมากค่ะ หลังจากลงสนามในพรีเมียร์ลีก 2023-2024 ไป 6 นัด เขาเสมอ 1 นัดนะคะ แล้วก็ชนะมา 5 นัดรวด ซึ่งในนัดเปิดสนามที่ไปเยือนเชลซีเนี่ยเสมอกันไป 1-1 หลังจากนั้นพวกเขาก็กวาด 3 แต้มรัวๆตลอดทั้ง 5 นัดเลยละค่ะ จากการเปิดบ้านชนะบอร์นมัธ 3-1 ชนะเกมเยือนนิวคาสเซิล 2-1 เปิดบ้านชนะวิลล่ามา 3-0 ชนะเกมเยือนวูฟแฮมตัน 3-1 แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะขุนค้อนเวสต์แฮมไปได้ 3-1 จากผลงานอันยอดเยี่ยมต่อเนื่องก็เหมือนจะมีหลายๆปัจจัยเลยค่ะ ที่เอื้อให้ลิเวอร์พูลทำผลงานออกมาได้เป็นอย่างดีทั้งในส่วนของทีมเวิร์กนะคะ โดยเฉพาะการทำงานในแดนกลางของทีม ซึ่งฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงกองกลางครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็นกองกลางใหม่เลยนะคะ ทั้ง 4 คนที่ได้มาในช่วงตลาดซัมเมอร์ ได้แก่อเล็กซิส แม็คคาลิสเตอร์ โดมินิก โซโบสไล วาตารุเอนโด และทางด้านของไรอัน กราเฟนแบต โดยเฉพาะในรายของแม็กอลิสเตอร์กับโซบอสไลสองรายนี้เนี่ยถือเป็นแดนกลางที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มาทดแทนส่วนที่ขาดหายไปในช่วงหลังๆของลิเวอร์พูลได้ดีมากๆเลยค่ะ ทั้งจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำ รับก็ได้ รุกก็ดี พลิกบอลครองบอลได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ จะเป็นการวิ่งขึ้นหรือว่าวิ่งลงพลังงานเขาเนี่ยเหลือล้นมากเลยละค่ะ เรียกได้ว่าช่วยให้ทีมเล่นเกมรุกได้สนุกมากขึ้น นอกจากนี้ลิเวอร์พูลก็มีตัวเลือกนักเตะที่เหมาะสมลงตัวในแต่ละตำแหน่งด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเลือกใครลงมาก็ช่วยเหลือทีมได้อย่างสบายใจ เพราะว่านักเตะมีความยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์ของทีมนั่นเองละค่ะ สามารถจะสลับสับเปลี่ยนลงมาสังหารประตูนะคะ อย่างเช่น ดาวิน นูเยส ลุยส์ ดิอาซ โคดี้ กักโป และทางด้านของเดียโก โซตารวมไปถึงโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ค่ะ พวกเขาเหล่านี้เนี่ยสามารถหมุนเวียนกันลงสนามนะคะ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นแล้วก็ทดแทนกันได้อย่างไม่เหลื่อมล้ำกันมากนักละค่ะ แต่ที่เราจะเห็นได้ชัดเจนในฤดูกาลนี้ค่ะคุณผู้ชม คือการเปลี่ยนไปของนักเตะอย่างซาลาห์จากนักเตะที่ต้องบอกว่าคลั่งยิงตะบี้ตะบันยิงกลายเป็นผู้เล่นที่สร้างสรรค์เกมแบบเต็มตัวเลยนะคะ ยกระดับการเล่นด้วยการเป็น playmaker ค่ะ มีลูกจ่ายเหนือชั้น มีลูกแทงทะลุช่องให้ได้เห็นกันอยู่นะคะ ซึ่งในเกมที่เอาชนะเวสต์แฮม 3-1 ซาลาห์เขายังสร้างสถิติสุดยอดค่ะ กลายเป็นนักเตะคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ศึกพรีเมียร์ลีกที่มีส่วนร่วมกับการได้ประตู 12 เกมติดต่อกันถึง 2 ครั้งนะคะ จากการสังหารจุดโทษที่ให้ทีมเนี่ยออกนำไปก่อน 1-0 ในเกมที่พบกับเวสต์แฮมนั่นแหละค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังเป็นผู้เล่นคนที่ 5 ที่ยิงหรือว่าแอสซิสต์ให้กับต้นสังกัดในเกมลีก 6 แมตช์แรกค่ะ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนที่ทำได้ไปนั่นก็คือเดวิดเบคแฮมในฤดูกาล 2000 ถึง 2001 เทอรี่อองรีในฤดูกาล 2004 ถึง 2005 เซกิโอ เกโรในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 รวมไปถึงเออร์ลิง ฮาแลนด์ในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะคะหนึ่งนักเตะค่ะที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือดาร์วิน นูเยส ค่าตัวของเขาเนี่ยแพงยับเลยนะคะ อยู่ที่ระดับ 80 ล้านยูโร จึงไม่แปลกแหละค่ะที่เขาเนี่ยจะโดนตั้งความหวังเอาไว้สูงที่สำคัญเลยนะคะ คือเขาเองเนี่ยถูกเปรียบเทียบกับเออร์ลิง ฮาแลนด์นั่นก็ยิ่งทำให้เขาเองกดดันมากเลยละค่ะ ซึ่งตอนย้ายมาใหม่ๆเนี่ยเขามีอุปสรรคทั้งในเรื่องของภาษา ในการสื่อสารภาษาอังกฤษที่แทบจะสื่อสารไม่ได้เลยนะคะ ไหนจะเป็นเรื่องของการควบคุมอารมณ์อีก แต่เมื่อมาในฤดูกาลนี้เขาใช้ภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ดีไปกว่านั้นนะคะ เขาได้มาเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า หรือว่ากองหน้าตัวกลางที่ดูจะเป็นตำแหน่งที่เขาถนัด ก็ยิ่งทำให้โชว์ฟอร์มได้เด่น แล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้น ด้านเจ้าตัวเองนะคะ ก็ได้มีการออกมาเปิดเผยด้วยละค่ะ บอกว่าเขาเนี่ยเลิกอ่านคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมีเดียเพื่อลดความกดดันของตัวเองนะคะ แถมยังทำให้สภาพจิตใจเนี่ยดีขึ้นด้วย แล้วก็ยังหันไปโฟกัสแค่ความเห็นของเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของทีมเท่านั้น มาถึงอีกหนึ่งกลไกที่ถูกมองว่าสำคัญมากของหงแดงในตอนนี้ นั่นก็คืออลิสันเบเกอร์ค่ะ เขาเป็นผู้รักษาประตูของทีมนั่นเองนะคะ ซึ่งณตอนนี้ขึ้นชื่อเรื่องของการดวลตัวต่อตัวไปซะแล้วล่ะค่ะ แถมยังไว้ใจได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเปิดบอล การผ่านบอลที่มีความแม่นยำแน่นอน โดยเขาสามารถคว้ารางวัลเซฟยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมไปครองได้ค่ะ จากจังหวะในเกมที่พบกับนิวคาสเซิลซึ่งเป็นการเซฟลูกยิงของมิเกลอัลมิรอนนะคะ ที่เขาวอลเล่จ่อๆในกรอบเขตโทษ บอลเนี่ยเด้งไปชนคาน ก็ยังมีปฏิกิริยาที่เร็วพอที่จะลุกขึ้นมาปัดลูกบอลที่กระเด้งลงมาเนี่ยนะคะ ออกไปได้อีกด้วยละค่ะ แม้ว่าเกมลีกจะผ่านไป 6 แมตช์นะคะ แต่ก็มีกูรูออกมาพูดกันแล้วแหละค่ะว่าดูจากฟอร์มของหงแดงชุดนี้แล้ว มีสิทธิ์ที่จะเบียดแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ไปได้อย่างสบายๆนะคะ หลังจากที่ทั้ง 2 ทีมเนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเหนือคู่แข่งรายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็นิวคาสเซิลค่ะ ทั้งนี้ในแมตช์ชนะเวสต์แฮมเนี่ยทีมของคล็อปก็สามารถสร้างสถิติไร้พ่าย 17 แมตช์ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกรวมซีซั่นที่ผ่านมาด้วยแล้วนะคะ โดยเสมอเพียงแค่ 5 เกม ซึ่งที่เหลือเนี่ยเป็นชัยชนะเรียบเลยละค่ะ ด้านแกรมซูเนสค่ะ ซึ่งเป็นตำนานของหงแดงลิเวอร์พูลมองว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลนี้คือภัยคุกคามของแมนซิตี้อย่างแท้จริง และมีสิทธิ์ไปไกลถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกด้วย แม้จะมีอดีตแข้งหลายๆ คนมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่แข็งแกร่งพอแล้วค่ะ แต่ว่าซูเนสเองกลับเชื่อว่าลิเวอร์พูลชุดนี้ต่อกรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างเข้มข้นแน่นอน แล้วก็มีโอกาสที่จะจบฤดูกาลด้วยการเป็นแชมป์หรือไม่ก็รองแชมป์ได้เลยนะคะโดยซูเนสเปิดเผยแล้วค่ะบอกว่าตนเนี่ยได้เห็นลิเวอร์พูลที่แข็งแกร่งขึ้น อเล็กซิส แม็คคาลิสเตอร์ รวมไปถึงโดมินิก โซโบสไลดูเหมือนจะเข้าใจความต้องการในการเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลนะคะ และลิเวอร์พูลก็คือภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลาหลังจากที่ก่อนหน้านี้แมนซิตี้เนี่ยสามารถคว้าแชมป์ 4 รายการจากการเล่นแบบยอๆแยะๆมาแล้วนะคะ ด้านกุนซือของทีมอย่างเจอร์เก้นคล็อปเขามีการเปิดใจพูดถึงลูกทีมชุดนี้ด้วยแหละค่ะ เขาบอกว่าเราเนี่ยเริ่มต้นอย่างมีความหวัง เด็กเหล่านี้เป็นนักฟุตบอลที่ดีมาก และตอนนี้พวกเขามีวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรานี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเรากลายเป็นทีมแบบที่ยากมากนะคะ ที่ทีมอื่นๆจะรับมือ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการอย่างชัดเจน นอกจากนี้ค่ะ เจอร์เก้นคล็อปเขายังพูดถึงฟอร์มและพัฒนาการของนูนเยสด้วยนะคะ บอกว่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอันตรายมากเลยค่ะ พวกเราทุกคนได้เห็นการทำประตูของเขาซึ่งก็น่าจะดีไม่น้อย มันแข็งแกร่งจริงๆ เขาพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับทีมเสมอ เขาคือนักเตะคนสำคัญอย่างยิ่งที่เรามีในตอนนี้ ที่สำคัญคล็อปได้พูดถึงซาร่าด้วยนะคะ หลังจากที่มีข่าวว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียต้องการได้ตัวและพร้อมทุ่มเงินเพื่อให้ได้ซาร่ามานะคะ บอกว่ามันไม่มีอะไรจะต้องพูดถึงจากมุมมองของพวกเรา เราไม่ได้รับข้อเสนออะไรแต่อย่างใด โมซาร่าเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลเห็นได้ชัดสำหรับทุกสิ่งที่กำลังทำอยู่ เขาคือคนสำคัญและยังคงสำคัญต่อไปถ้าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นคำตอบที่ได้นั่นก็คือไม่มีทาง และเขายังคงมุ่งมั่นกับลิเวอร์พูลแบบ 100% เต็มละค่ะ เรียกได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ของหงแดงลงตัวไปหมดทุกเรื่องเลยนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถซิลได้กี่แชมป์กี่ถ้วย และจะสามารถยืนระยะแบบนี้ได้อีกนานหรือไม่ อันนี้ก็ต้องจับตาดูกันละค่ะ